สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว Windows 10 Pro นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของแท้ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมซื้อมาในราคา เอ่อ หกพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม นี่นะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาแกะกันดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะเขาก็จะทำ แบบ เป็นรอยให้แกะเนาะ เราก็แกะเลย ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะแกะออกมาง่ายเลยเนาะ ตัวที่สำคัญนะครับผมสำหรับ Windows 10 Pro เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของกล่องนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์ด้านในนะครับ โอ้ก็จะแกะยากนิดนึงเนาะ ผมแรงน้อย อ่า แต่เขาทำรอยมาให้แกะแล้ว ผมก็เลยแกะด้วยมือได้เนาะ อ่า ออกมาแล้ว Windows 10 เนี่ย ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็จะมีแบบ โอ อี เอ็ม กับแบบ นี้เขาจะเรียกเป็น FPP นะครับผมแบบ โอ อี เอ็ม ก็คือย้ายเครื่องไม่ได้นะครับ แต่ว่าแบบ FPP เนี่ยก็คือจะสามารถย้ายเครื่องได้นะครับผม อืม เราก็จะมาแกะดูข้างในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฟืบ เห็นไหม อ่า มันจะเป็นกล่องแบบนี้ ข้างในนี้ก็ว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตัวนี้สำคัญนะครับผม เห็นไหมครับ ไอ้ที่มันแสงสะท้อนวิ้งวิ้งเนี่ยสำคัญนะครับ <laughs> มันคือตัวที่จะบ่งบอกว่าคุณซื้อมาอย่างถูกลิขสิทธิ์ นะครับผม อ่า ข้างในมีอะไร ข้างในก็จะมีคู่มือของ การใช้งาน Windows 10 Pro นะครับ อืม ใช่ แล้วก็มี ในส่วนของแฟลชไดรฟ์ด้วย ในหน้านี้ จะมีส่วนของแฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแฟลชไดรฟ์ลง Windows ทั่วไปปกติเนาะ ก็สำหรับ Windows ที่ให้มาเนี่ย จากทาง Microsoft เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Windows 10 Pro อย่างเดียว โดยแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์นะ อืม แต่ก็ จริงๆแล้วเราไปโหลดจากทางอินเทอร์เน็ตดีกว่านะครับผม เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะอัปเดตสูงกว่า อ่า ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคีย์นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้สำคัญ เท่ากันกับไอตัว license หรือว่าลิขสิทธิ์เมื่อกี้นี้เลยแหละครับผม เดี๋ยวผมเอาออกกัน มือเหนียวๆอยู่ อ่า ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นคีย์นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูกัน อ่า ข้างหลังก็จะเป็นคีย์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มี Windows 10 Pro Product Key แล้วก็บอก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคีย์เอาไว้กรอกนะครับผม แล้วก็มีบาร์โค้ดด้วยเนาะ โอเค นี่ตัวนี้สำคัญ แล้วก็กล่องนี้สำคัญ โอเคไหมครับ เก็บกล่องไว้เนาะ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าสำคัญหรือเปล่านะ แต่ว่าเก็บไว้ด้วยนะครับผม ใบเสร็จนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการติดตั้ง Windows แท้กันเลยนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ครับผม เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมแฟลชไดรฟ์สำหรับ Boot Windows ก่อนนะครับผม อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ที่ทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะ ผมลองไปหาดูเนาะ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีแฟลชไดรฟ์เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ลงได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตไปถึงไหนเนาะ แต่ตัวนี้ก็ครั้งที่แล้วอัปเดตถึงไหนก็ตรงนั้นนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาบอกถึงเรื่องของข้อสงสัยของใครหลายๆคนเนาะว่ากล่อง Windows 10 ที่มีตัวอักษรสีดำเนี่ยกับสีม่วงเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ คือในตัวของสีม่วงเนี่ยจะเป็นตัวที่เก่ากว่านะครับผม คือไอตัวแฟลชไดรฟ์ที่อยู่ข้างในมันเก่ากว่าเนาะ แล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจเฉยๆเนาะ โอเค ต่อมาเราก็จะมาเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เริ่มมาถึงเนี่ยก็ต้องเข้าไปที่หน้า BIOS ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเซตให้ตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยถูกเลือกใช้งานก่อนนะครับผม หรือเรียกกันว่าถูกบูตขึ้นมาใช้งานก่อนนั่นเองเนาะ ซึ่งจะบอกว่าแต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีหน้าตาของตัว BIOS เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องลองไปหาดูกันเนาะ ส่วนของผมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม หรือไม่ก็ของเครื่องใครมีแบบพวก boot menu เงี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม boot menu ก็คือเหมือนกับการเข้า BIOS มานั่นแหละครับ แต่มันจะเร็วกว่า ก็สิ่งที่ผมจะต้องทำในตอนนี้ก็คือทำการปรับให้ตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ด้านบนสุดนะครับผม ตัวบูทที่อยู่ด้านบนสุดเนาะ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟนะครับ ก็คือกด เอฟ สิบ นี่นะครับ หรือไม่ก็คลิกซ้ายไปที่ตัวนี้เลยนะครับผม กด เอฟ สิบ อ่ะ แล้วกดโอเค หลังจากนั้น ตัว เมนบอร์ดเนี่ยก็จะถูกเรียกใช้งาน ถูกเรียกใช้งาน ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับผมเพื่อบูต ตัว Setup Windows ขึ้นมาเนาะ อ่า จากครั้งที่แล้วนะครับผมที่เราทำเป็น สอง อันเนาะก็คือเป็นแบบโบลต์เนาะก็จะสามารถเลือกได้ระหว่าง หกสิบสี่ กับ สามสิบสอง ซึ่งตัวผมก็จะเลือกเป็น หกสิบสี่ นะครับผม อืม โอเค ในขั้นตอนนี้เราก็รอไปสัก พักหนึ่งนะครับ ผมใช้ฮาร์ดดิสก์ โอเค มาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย เราก็ เปลี่ยนแค่ time ก็พอนะครับผม ก็คือช่วงเวลาเนาะ ให้เป็นของประเทศไทยนะครับผม เลื่อนหาลงมาเลยประเทศไทยเนาะ ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นฟอนต์ไทยเกตมณีกันนะครับ กด next กด install now กดไปเลยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะยาวกว่าคลิปที่แล้วนิดนึงนะครับผม ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ย ใครที่มี คีย์เนี่ย ก็สามารถกรอกไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีคีย์ก็ลองไปดูคลิปอื่นดูนะครับผม ถ้าใครที่มีคีย์ก็กรอกไปตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ กดแบบคลิปอื่นก็ได้ก็คือกดไปที่ I don't have a product key นะครับผม แล้วก็ค่อยไป activate ที่หลังเนาะ ส่วนของผมก็จะพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพิมพ์ก่อนเนาะ ขอหันมุมกล้องไปทางอื่นก่อนละกัน เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าผม ผมปิดเอาไว้แบบนี้ดีกว่า อ่า ปิดไว้แบบนี้ ทำการกด next นะครับผม มีมันจะอยู่ตรง นี้นะครับ แต่ผมพยายามโฟกัสมันก่อน โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ กดเลย ปึ๊บ รอก่อนนะครับผม อ่า ทีนี้มาถึงหน้านี้เนี่ย มันก็จะให้ทำการ เอ่อ ยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับผม เราก็ติ๊กยอมรับไปเลย กด next ในหน้านี้เนี่ย ก็ทำการ ให้เลือกระหว่างอัปเกรด Windows นอกจากใครที่แบบว่ามี Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ สามารถกดอัปเกรดตรงนี้ได้เนาะ หรือว่า Windows เจ็ด จะมาเป็น Windows 10 ก็กดได้ แต่เราจะมา Custom Install Windows Only นะครับผม ก็คือมาจัดจัดการพวกข้อมูล หรือว่าการแบ่ง partition drive ใหม่นะครับ โดยการเริ่มมาถึงเนี่ยให้เราทำการสังเกตไปที่ด้านขวามือนะครับ ตรงที่เป็นเขียนว่า type เนี่ย อันไหนที่มีตัวอักษรเนี่ยให้ลบทิ้งไว้หมดเลยนะครับผม delete ไปทีละอันเลยนะครับผม อ่า ให้มันไม่มีตัวอักษรเนาะ เพื่อเป็นการรวม partition ให้อยู่ด้วยกันนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครมีฮาร์ดดิสก์สองลูกมันก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นสองอันนะครับผม ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เรากดไปที่ new ครับผม แล้วก็เอาไอ้เลขตัวนี้เนี่ยมาหารสองได้เลยนะครับผม คิดง่ายๆเนาะ มันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะเออเนี่ยเอา Windows เท่าไหร่เลขเท่าไหร่ดี อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็แบ่งอันนี้คือแบ่งครึ่งแล้วนะครับผม แล้วกด apply เนาะ กดโอเค อันนี้คือวิธีการลง Windows ของผมนะครับผม ใครที่มีวิธีการที่ดีกว่านี้ก็ไปทำเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาแนะนำอยู่ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า type ของอันนี้เนี่ยมันยังไม่มีชื่อเนาะ ตัวนี้ก็คือ drive D นั่นเองนะครับผม กด new apply ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะให้ทำต่อก็คือทำการ format สอง drive นี้นะครับ โดยเราจะต้องเริ่มจาก drive C ก่อนนะครับผม ตัวบนเนี่ยจะนับถูกนับเป็น drive C นะครับผม แล้วกด format แล้วกดโอเค นี่นะครับ กด format แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเลือกติดตั้ง Windows ที่ drive C ตัวนี้นะครับ แล้วกด next ทีนี้เราก็รอนะครับผม เมื่อมัน installing เสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำการ restart คอมหนึ่งทีนะครับผม เพื่อที่จะไปหน้า setup เนาะ ระหว่างนี้เราก็ทำได้แค่รอก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็กำลังนับ สิบ วินะครับผมเพื่อ restart นะครับผม เราสามารถกด restart now ได้เลยนะครับผมจากตรงนี้เนาะ เมื่อมัน restart แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะดึงตัวแฟลชไดรฟ์ออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบปฏิบัติการของเราได้ถูกติดตั้งลงไปที่ตัวไดรฟ์หรือว่า hard hard disk เอส เอส ดี อะไรพวกนี้แล้วนะครับผม ดึงออกมาได้เลยนะครับผม เห็นไหม ทีนี้เราก็ทำการรอเหลือแค่การ setup นะครับ โอเคนะครับผม มันก็จะหมุนหมุนหมุนของมันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ จะติดติดดับดับอะไรก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับผม ก็จะขึ้นมาสุดท้ายแล้วจะขึ้นมาในหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ในเรื่องของ region นะครับ หรือว่าภูมิประเทศของเราเนาะ เราก็เลือกเป็น Thailand แล้วกด yes ไปนะครับ อืม ต่อมาเนี่ยก็จะเลือกเป็นภาษาของคีย์บอร์ดนะครับผม ภาษาแรกที่เราควรที่จะใช้เลยในคีย์บอร์ดเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษนะครับผม หรือว่า ยู เอส นะครับ กด yes ไปนะครับผม ต่อมาเนี่ยมันถามว่าคุณต้องการ add ภาษาที่สองหรือไม่นะครับ ก็ผมจะไม่ add นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นการทำแบบว่าอัดในคอมเนาะ จะได้ชัดกว่านะครับผม อ่า เรากด skip ไปนะครับ ในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับผม ให้เลือกไม่เอา Wi-Fi นะครับผม ถ้าไม่มีรหัสของ Microsoft นะครับ เลือกอย่าเพิ่งใช้ Wi-Fi นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ย สามารถเสียบสายแลนได้เลยเนาะ แล้วก็รอไปนะครับ ตอนนี้มันกำลังเชื่อมหาเน็ตอยู่นะครับเนี่ย Just a moment แล้วก็รอไปนะครับ โอเค มาถึงตรงส่วนของตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกสองอันนะครับผม ก็แนะนำมาให้เลือกเป็นตัวบนนะครับ อ่า กด next ไป เพราะว่าเราเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ personal use อ่า แล้วก็ next ไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี เอ่อ บัญชีของ Microsoft เนี่ยนะครับ ก็สามารถกด Offline Account ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ โน้ตบุ๊ก เนี่ยจะต้องตัดการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนเนาะ ถึงจะสามารถกดตรงส่วนของตรงนี้ได้ แต่มันจะไม่ใช่ปุ่มกดนะครับ คือมันจะเข้าไปเลย เข้าไปเปลี่ยนหน้าเลย แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะขอ เอ่อ ทำการใส่รหัสก่อนนะครับโอเค เราก็กด next ไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาสอนแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ตัวของรหัส Microsoft นะครับผม ถ้าเกิดเป็นของรหัส Microsoft มันจะขึ้นหน้านี้นะครับผม Get a pin นี่นะครับ เราก็ต้องตั้งรหัสก่อนเข้าคอมพิวเตอร์นะครับผม เพื่อความปลอดภัยเนาะ มันจะบังคับให้ตั้งนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ได้ใส่เนี่ย มันจะไม่บังคับนะครับผมอันนี้ก็ใส่รหัสครั้งแรกไปนะ ตัวนี้ยืนยันรหัสนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ต้องกรอกให้เหมือนกันนะครับผม สามารถกดตรงนี้ดูได้เนาะโอเค ในส่วนของหน้านี้นะครับ เราก็จะกดยอมรับไปเลยนะครับผม เราใช้ทุกอย่างนะครับ ใช้ให้คุ้มนะครับผม เอ่อ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการรับการแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์นะครับผม เราก็จะไม่เอานะครับผม อันนี้เป็นการ backup ไฟล์เข้าไปที่ OneDrive นะครับผม เดี๋ยวผมลองกด next หน่อยสิ อ่า อันนี้มันก็จะถามว่าเราจะใช้ Microsoft สามหกห้า แบบฟรีหรือเปล่า อ่า ทดลองใช้นะครับผม แบบทดลองใช้เนาะ ผมก็ไม่เอานะครับผม เพราะว่าผมมีตัวที่ทำไว้ทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นของของแท้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็กด no thank ไปนะครับผม โอเค มันก็จะให้แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครเลือกเป็นของประเทศไทยไปตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะเป็นสวัสดีอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าถือว่าเสร็จแล้วนะครับผม อือฮึ ก็ทุกคนก็คงจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมมันเหมือนลง Windows ผิดลิขสิทธิ์เลยว่ามัน มันต่างกันยังไง อ๋อ ใช่ครับผม มัน การลงมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผม มันต่างกันที่ว่าตอนเราซื้อมาเนี่ย เรา เรามีอีกกล่องนี้กับลิขสิทธิ์ที่แปะอยู่ กับ ตัวคีย์ที่เขาให้มานะครับผม มีแค่นี้เอง นะครับ ตัวของ FPP เนี่ยลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นเมื่อเราทำการ ใช้งานนะครับผม เปิดใช้งานนะ ครั้งแรกก็จะลิขสิทธิ์ก็จะตกเป็นของเรานะครับ ส่วนในส่วนของ โอ อี เอ็ม นะครับผม ก็จะต้อง ซื้อมาพร้อมเครื่องนะครับผมถึงจะถูกลิขสิทธิ์เนาะ เราไปซื้อแยกมาแปะเองเนี่ย ผมคิดว่ามันเอาจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ไม่ไม่น่าถูกนะครับผมลิขสิทธิ์ในส่วนของตรงนี้นะ แต่ทุกคีย์เนี่ยก็เป็นคีย์แท้หมดนะครับผมสามารถอัปเดตได้อะไรได้หมด อันนี้เราก็รอไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับผม ถ้าไฟดับนี่ซวยเลยนะครับผมก็บอกเนี่ย Don't turn off your computer นะครับ ก็ พี ซี อ่ะ ขอขออภัยนะครับผมอ่านผิด ชินปาก โอเค ทีนี้เราก็เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับผม ก็นี่คือหน้าต่อไปที่เราจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้ก็ เดี๋ยวเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผม เราก็มาเช็คกันดูก่อนว่า เออเนี่ยมันเป็น Windows แท้จริงไหมอะไรแบบนี้นะครับผม ก็คลิกขวานะครับผม แล้วกด person personal อะไรเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีบอกให้ activate นะครับผม ก็เป็นคีย์แท้เนาะ สามารถใช้งานได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ